สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พามาที่จังหวัดสุโขทัยการเปิดรับฟังความคิดเห็นในเวทีงานสร้างสุขที่ปลายทาง ซึ่งเป็นมติหนึ่งในสมัชชาสุขภาพ แห่งชาติครั้งที่ 16
I've been looking out for somebody just like you.
อ๋อวันนี้ก็เป็นเรื่องของเขาเรียกliving will นะคือตัวพินัยกรรมชีวิตนะครับ ซึ่งอันนี้จริงก็ตามพระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาติ พุทธศักราช 2550 เนี่ยได้เขียนไว้ในมาตรา 12 นะ อย่างที่บุคคลมีสิทธิ์ที่จะแสดงเจตนาเป็นหนังสือ ที่จะไม่รับบริการทางสาธารณสุขเพราะบางทีไปอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ย เป็น ใส่สายระโยงระยางแล้วก็ ญาติพี่น้องก็ แทบไม่ได้เข้ามาใกล้ชิดบางคนก็ไปถึงวัยอันสมควรแล้วก็รู้ว่า โรคที่เป็นอยู่ก็อาจไม่สามารถกลับคืนมาได้แล้วเนี่ยเขาก็อยากเสียชีวิตอย่างสงบท่ามกลางญาติพี่น้อง ที่บ้านอะไรแบบนี้นะครับ วันนี้ที่เราคุยกันก็เป็นการ ทั้งในส่วนที่ฝั่งของโรงพยาบาลนะ ซึ่งมีทีมแพทย์พยาบาลที่จะดูแลตรงนี้ในผู้ป่วยในระยะท้าย แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ทางกลุ่มที่ ต้องทำความเข้าใจกับทาง ประชาชนนะครับไม่ว่าเนี่ยอสม.หรือ ใน ประชาชนผู้ป่วยอะไรต่างๆนะครับ วันตรงนี้ต้องมีความเข้าใจร่วมกันแล้วก็ได้วางแผน วันนี้ก็เราก็คาดหวังว่า ทุกคนก็จะได้ มี ความเห็น ที่ตรงกันนะครับแล้วก็ได้ทำความเข้าใจกัน ในเรื่องตัว Living Will ที่จะดำเนินการนะครับแล้วก็ต่อไปก็สามารถให้ ประชาชนในวงกว้างเนี่ยเขาเข้าใจแล้วก็สามารถที่จะ มี อะไร ในช่องทางที่จะรับบริการอะไรต่างๆที่จะใช้บริการตามแนวทางนี้ได้นะครับซึ่งจะมีคู่มือมี รายละเอียดที่เป็นแบบฟอร์มนะครับในการใช้นะครับ แล้วก็ทางโรงพยาบาลก็ส่วนหนึ่ง ในช่วงนี้ก็ มีนโยบายนะครับของกระทรวงสาธารณสุขเองด้วยที่ดูเรื่องชีวาภิบาลก็คือเป็นเรื่องการดูแลระยะท้ายของชีวิตเหมือนกันนะครับ วันตรงนี้ก็คิดว่าจะเป็นเรื่องที่ได้ประโยชน์กับทุกฝ่ายนะครับ
I've been
ค่ะอย่างเช่นการจัดเวทีในลักษณะแบบนี้เนี่ยค่ะก็เป็นเวทีที่เราเชิญภาคส่วนต่างๆเนี่ยเข้ามาร่วมเพื่อที่จะให้ได้รับรู้ว่าตอนนี้เนี่ยเป็นสิทธิเกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมตัวตายระยะสุดท้ายนะคะซึ่งได้บรรจุอยู่ในพรบอยู่แล้วนะคะมีเป็นสิทธิพื้นฐานของบุคคลทั่วไปเลยที่สามารถที่จะเลือกที่จะตายในรูปแบบไหนได้ด้วยตัวของเขาเองนะคะซึ่งก็คิดว่าคงต้องใช้รูปแบบของการสื่อสารประชาสัมพันธ์นะคะให้กว้างขวางมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ในส่วนของทางบุคลากรทางการแพทย์เองค่ะก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะเนื่องจากผู้ป่วยส่วนใหญ่แล้วเวลาเข้าสู่ระยะสุดท้ายของชีวิตนะคะก็มักจะมาที่โรงพยาบาลนะคะในส่วนของบุคลากรทางการแพทย์เองก็ต้องรู้แล้วก็ตระหนักในเรื่องของสิทธิของผู้ป่วยระยะสุดท้ายนะคะก็จะต้องสื่อสารให้กับญาติให้ได้รับรู้นะคะซึ่งการสื่อสารเนี่ยการวางแผนการดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายเนี่ยเราควรที่จะวางแผนดูแลตั้งแต่ในช่วงของการเข้าสู่ของระยะสุดท้ายหรือว่าการดูแลแบบประคับประคองมีการเตรียมตัวล่วงหน้ามานะคะยกตัวอย่างเช่นผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยก็ควรจะเริ่มตั้งแต่ที่เขาได้รับการวินิจฉัยเป็นมะเร็งนะคะหากเรามาเตรียมตัวในช่วงที่อยู่ในช่วงของสุดท้ายของชีวิตช่วงของเวลาการเตรียมเนี่ยอาจจะไม่ทันนะคะฉะนั้นการวางแผนก็ควรจะวางแผนตั้งแต่ที่เข้าสู่กระบวนการการวินิจฉัยว่าเป็นผู้ป่วยที่จะต้องได้รับการดูแลแบบประคับประคองค่ะ
Put a spell on me, you're always on my mind, on my mind.